สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับนะ คุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชม เราก็อยู่กับเกม Project Blood Strike นะครับผม โอเค อุ้ย เสียงเกมเสียงดังจังเฮ้ย เสียงเพลงเกมเสียงดังจัง เสียง ประกอบ โอเค นี่ไง เสียงประกอบ เสียงประกาศก็ลดลงครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันเสียงดังมันโอ้โห เสียงเอฟเฟกต์เสียงหลัก เสียงหลักเอาเต็มไป เนาะ เต็มกราฟไปเลย นี่ คือ ภาพที่ผมปรับ ผมจะปรับอยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่สูงเป็นมาตรฐานนะครับ ที่มันให้มา ที่มันให้มาเลยอ่ะ ก็ประมาณเนี้ยแหละ ภาพ ปรับแต่งเอง ปรับสูงมากก็ได้นะ ปรับสูงมากก็ได้ เอ้ย นี่ผมได้สกามา ผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนี่หว่า เนี่ย สกาแบบ ดูการแต่งปืนสกาผมแม่งโคตรน่ารักอะบอกเลย นี่ ท้ายเป็นไงล่ะเอ้ย เดี๋ยว ต้องรอ ดาวน์โหลด ดู ท้ายสกาผม นี่ตะมุตะมีปะล่ะ เออ น่ารักเนาะ แล้วก็ เฮ้ย มันสั้นแล้วใช่ปะเฮ้ย เราต้องเอาสั้นไปอีกเว้ย เออ นี่มันต้องใช้อันนี้ ใช้อันสั้นๆไป ไอ้นี่ก็ต้องยาวๆเลย นี่ต้องยาวๆเลยเป็นไง หลักการในการแต่งไม่รู้คืออะไร นี่ สกาเป็นปืนที่แบบว่าความคล่องตัวต้องสูงนะครับนะ นี่แรงถีบแบบแม่งเยอะอยู่ละ สูงที่สุดแล้วมั้ง เพราะฉะนั้น เราจะเอาอะไรที่มันแบบ นี่เอาอันนี้มา บอกเลยว่าดีดเป็นม้าพยศเลย ไป ลุย เฮ้ย เล่นสกาดีป่าวะ หรือว่า ผมจะเล่นปืน ทำปืนเลย ทำปืนเลยดีวะ นี่ตัวนี้แหละ เอ้า มีคนเลือกไปแล้ว โถเอ้ย ปัดโธ่ ผมไม่ค่อยถนัดตัวอื่นซะด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรดี ตัวป้องกันมีแล้ว สแกนมีแล้ว เฮ้ย เราเล่น support ดีกว่า นี่ พระ นี่ สายฮิว สายฮิว เดี๋ยวปรับปุ่มกันนะผม มาเข้าเกมทุกครั้ง ปรับปุ่มทุกครั้งครับผม ไม่มีอะไรเลย นอกจากการปรับ นอกจากการปรับปุ่มแล้วผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม ตัวนี้ก็อยู่นี่ โอเค ระเบิด นี่ก็พวกยงพวกยาอะไรพวกนี้ ส่วนไอ้เจ้านี่ก็อยู่นี่ โอเค ไม่น่ารกหน้าจอมากเกินไปนะ โอเคครับ ลุย ลุยกันต่อ วันนี้จะแช่มหรือว่าจะว่าวนะครับผม ไปครับมี26ทีมนะ100คน26ทีม4 4 26ช่างมันขี้เกียจคำนวณเฮ้ยโอ้โหเราเป็นหัวว่ะหัวหอกว่ะแต่คนอื่นลงไปแล้วว่ะเฮ้ยคนอื่นลงก็โอ้โหจะเช่อะไรครับเนี่ย คนอื่นลงก็ลงตามดิครับ อย่าไปหยองโต ตายเริ่มเกมใหม่กันนั้น มาว่ะมาว่ะ คนอย่างเยอะ อยากเล่นเก่งๆต้องลงเมืองเดือดๆนะนี่หลักการ อะไรก็ไม่รู้ เอ๊ะเก็บก่อนเลยโอ้โหอัพเกาะก่อนเลยอย่างแรก เฮ้ย อ๋อเพื่อนร่วมทีม เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋ว โอเค เฮ้ยข้างล่างโอเคเพื่อนละเอ้ยมีคน โอ้โหแล้วโดน เพื่อนเราเอาลูกซองสวนไปทีเดียวหงายเงิบเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเพื่อนเก็บไปได้ถือว่าเจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วอีกแล้ว สวยเพื่อน สวยเพื่อน โอเคน็อกไป น็อกไปครับผมขึ้นไป หาเลย อยู่ไหนเอ่ย โอเคตายละ ศพพี่แกเขาอยู่ไหนวะ ไม่เป็นไรตายไปแล้วก็ตายไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บ นี่เลยจัดสกาเอาลูกซองมา โอ้ยซูมอย่างไวอะบอกเลย เดี๋ยวเราต้องเทสระบบสกานะผม เอ้ยมันดูปืนได้ปะ อยากดูปืนอะแบบว่าลวดลายปืนอะไรพวกเนี้ย โอเคกระสุน เฮ้ยตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วอะ ไปที่อื่นนะผม โอเค เฮ้ย น็อกหนึ่ง เจ็บ
Double kill.
เจ็บมาก น่าจะยังไม่ตายนะผมว่า ต้องตามมาล่าไอ้หน้านอน ไปไหนวะตายหมดแล้วเหรออ๋อเพื่อนน่าจะเก็บไปแล้วครับผม อุ้ยเหลือ sniper
Using a bandage.
Using the bandage ช่วยเพื่อนก่อนนะผม
Got it.
ยังดีดอะบอกเลย โอเค ปีนไงวะ เฮ้ย
Healing beacon deployed. Enemy hit. Mega kill!
น็อกครับผม ใช้คำเดียวว่าดีดแบบม้า บอกเลยแต่งปืนยังไงให้ดีดแต่งผมนี่แหละครับดีดแบบม้าเลย เพื่อนน็อกต้องไปช่วยเพื่อนก่อนนะ ต้องไปหาเพื่อนก่อน
Healing beacon deployed. Taking hit! Wicked sick!
ดูเดือดเลยบ้าน ดูเดือดเลยบ้าน
Healing deployed.
น็อก น็อก
Double kill. Godlike. Godlike.
อุ้ยแล้วเพื่อนหาย โอ้เพื่อนเราน็อกหมดแล้วโอ้โหชิบหายเราไม่ได้ดูแมปเลยเว้ย ปืนผมดีดเป็นม้าเลยครับผมโอเคก็จบไปที่10นะครับก็ฆ่าไปเยอะอยู่นะฆ่าไป10ตัวก็สุดยอด แต่คือมันเหลือรอดตัวเดียวตลอดไง แล้วเมื่อกี้น่าเพื่อนน่าจะตายเพราะว่าโดนหมอกฆ่าตาย2ตัวนะครับแล้วผมไม่รู้ไงไม่เห็นเลย เพราะว่าพอดีจดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอยู่ก็เลย ไม่ได้สังเกต แล้วแต่งปืนก่อนลาจากกันนะผม ไปไอ้น่ะเปลี่ยนด่วน เอานี่เพิ่มมาดีกว่า โอเคแบบนี้น่าจะโอเคกว่านะผม โอเคครับวันนี้ก็พอไว้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับบ๊ายบายจ้าเจอกัน